Kom lekker een vintje kijken. แล้วมาดูเพื่อนหนู 10 ปีผ่านไปแม่ง ตัวใหญ่มาก อุ๊ย ลักกี้อย่าไปไล่เขา นี่แกะที่เพื่อนบ้านเขาเลี้ยงอยู่หลังบ้านนะคะ ตอนมายังตัวเล็กๆอยู่เลย ดูสิ 10 ปีผ่านไป เออ เดี๋ยวเอาขนมปังมาให้นะ Morgen breng ik brood voor jullie, ja? ฮะ ใช่ไหม นี่เพื่อนกันเอง Hi jong. อุ้ย มึงบอกลักกี้ เอ้ย Niet doen. Niet doen. <clears throat> Niet doen. Ze toch lief. สู้กับแกะเบิ่งแม่ เขามาเป็นฝูง <laughs> เออ Schatje, lief zijn, lief zijn. เวลามีขนมปังมีผักเหลือๆ ก็จะเอามาทิ้งให้เขาอะค่ะ อยู่หลังบ้าน เดี๋ยวจะให้ดูร้านขายดอกไม้ อันนี้เป็นแฟนเก่ามาอาศัยเขาอยู่ค่ะ เลิกกันไป มาอยู่กับแก 3 ปีแรก 3 ปีแรกก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่ก็เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วแกก็ยังช่วยหนูเนาะ ช่วยทุกอย่าง กลับมาอาศัยเขาอยู่นะ <laughs> แล้วก็เขาก็กลับมาเลี้ยง มาดูแลแม่อดีตแม่สามีอะค่ะ แกแก่แล้วเนาะ ทีนี้แกก็เพิ่งจะเสียไป นี่คือร้านขายดอกไม้นะคะ เขาปิดแล้วค่ะ จะเปิด 9 โมงถึง 5 โมงเย็น วันพุธถึงวันเสาร์ เดี๋ยวงวดหน้าจะมาเปิดให้ดูถ้าเขาเปิดเต็มๆ มานะคะ อันนี้คือเขาเก็บหมดแล้ว พาหำน้อยเข้าบ้านก่อน <laughs> ลืมเปลี่ยนรองเท้า บ้ากะละมัง เอามานี่ มาปลดลิ่มเจอ มา เอา Niet zoveel blaffen jij. โอ๊ย นี่ก็หน้าบ้าน ประมาณเนี้ยค่ะ เอา เออ En nou, wat zoeken jij?
มานี่ก่อน Wat moet je eerst doen? มาเช็ดเท้า มาเช็ดก้นก่อนเลย เร็วๆ ลุก Wat moet je eerst doen? Wat moet je eerst doen? Ja. Kontje en potje afgeven. Ja. หนูเดินมันสกปรกหนูก็ต้องเช็ดนะคะ คุณลูกค้า มาเนี่ย เช็ดเท้าก่อน เช็ดเท้า เช็ดหำ เช็ดก้นอีเดี๋ยวมันขึ้น ต้องทำอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขานอนอยู่กับหนูอะค่ะ นอนด้วยกัน เพียงแต่ไม่กินอาหารจานเดียวกันก็แค่นั้น <laughs> Snoepen? Wat moet jij doen dan? Wat moet jij doen? Lief? Knuffelen. โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว